สวัสดีครับ มาจับตาการประชุมไกล่เกลี่ยไทยกัมพูชา และมาพิจารณากันครับว่าใครคือผู้มีอิทธิพลใหญ่ที่ลงสนาม จากความขัดแย้งระหว่างสองประเทศอาเซียน สู่เวทีสะท้อนสงครามอ้อมของอิทธิพลนานาชาติ และเกมภายในด้วยเงื่อนไขทางเศรษฐกิจการเมือง การประชุมไกล่เกลี่ยความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาที่พุตราจายา กลายเป็นเวทีสำคัญที่ผู้มีอิทธิพลทั้งระดับภูมิภาค และนานาชาติหันมาสนใจ เพราะไม่ใช่เพียงเรื่องการหยุดยิงฉุกเฉิน แต่ยังสอดแทรกเกมการเมืองที่อาจพลิกโฉมสมดุลอำนาจในอาเซียนได้ เรามาสังเกตผู้เข้าร่วมกันดีๆ นะครับ ผู้มีอิทธิพลหลักบนโต๊ะเจรจา 1. มาเลเซียประธานอาเซียน ใช้โอกาสนี้ยืนยันบทบาทมะเร็งทองคำหรือ Honest Broker ของอาเซียน เพื่อสร้างภาพผู้นำภูมิภาคที่เป็นกลางและเข้มแข็ง 2. สหรัฐอเมริกาแม้ไม่ได้เป็นเจ้าภาพ แต่องค์กรทูตที่เข้าร่วมภายใต้เงื่อนไขที่ริเริ่มโดยโดนัลด์ทรัมป์สะท้อนการใช้แขนยาวทางการทูตด้วยข้อเสนอด้านการค้าและการลงทุน เป็นเครื่องกดดันให้ไทยกัมพูชายอมหยุดยิง 3. จีน สังเกตการณ์ด้วยท่าทีไม่แทรกแซง แต่จริงๆ แล้วต้องการย้ำอิทธิพลต่ออาเซียน ฝ่ายกัมพูชาได้ประโยชน์จากความใกล้ชิดในโครงการ One Belt One Road ทีนี้เรามาแยกประเด็นกัน เล่ห์เกมการเมืองระดับนานาชาติ แรงกดดันเชิงเศรษฐกิจการค้า 1. สหรัฐใช้เงื่อนไขทางการค้าปลายแข็ง กดดันให้ทั้งสองฝ่ายยุติสงคราม 2. จีนกลับเสนอแพ็กเกจลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในกัมพูชา เพื่อแลกกับการสนับสนุนฝ่ายตน 3. มาเลเซียพยายามผงาดเป็นศูนย์กลางกลางหรือ mediator 4. ไทยและกัมพูชาต่างไม่อยากให้มาเลเซียหรือคู่แข่งอื่นภายในอาเซียน ได้เปรียบทั้งทางการเมืองและบทบาท ฟังดูแรง แต่มันคือความจริงครับ ทุกประเทศย่อมต้องการให้ประเทศตนมีบทบาทที่สำคัญ ประเด็นต่อมา อันนี้น่าสนใจมากๆ ศาลระหว่างประเทศ versus การเจรจาทวิภาคี ฝ่ายกัมพูชาผลักดันให้ใช้ ICJ สร้างกรอบกฎหมายแข็งแรง ทำไมนะเหรือ ก็กลับไปดูเคสเขาพระวิหารสิครับ ไทยเน้นเจรจาทวิภาคี ลดบทบาทศาลโลก เพื่อรักษาการควบคุมพื้นที่ เรามีบทเรียนครับกับเพื่อนบ้านที่ยากจะเป็นเพื่อนได้ ต่อมา เกมการเมืองภายในประเทศไทย รัฐบาลรักษาการภายใต้แรงกดดัน ต้องแสดงจุดยืนแข็งกร้าวต่อกัมพูชา เพื่อรักษาภาพความเข้มแข็งในสายตาประชาชน พรรคฝ่ายค้านอาจใช้ประเด็นนี้โจมตีรัฐบาลว่าอ่อนแอในการปกป้องอธิปไตย ประมาณว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเองนะครับ ชี้มากผมก็เสียวสันหลัง ย้ายมาดูฝั่งกัมพูชา นายฮุนมาเนตต้อง balance กระแสชาตินิยมในประเทศ ขณะเดียวกันก็ไม่ให้เสียหน้าในการยอมรับเงื่อนไขใดๆจากไทย เรียกร้องให้ประชาคมโลกประณามการรุกรานของไทย เพื่อสนับสนุนจุดยืนทางการทูต พิจารณาเหตุการณ์ตามลำดับดูนะครับว่ามีโอกาสไหมที่หมากเกมนี้ได้กุนซือดีผมแค่คิดนะครับ ไม่ได้ชี้ชัดๆ <laughs> มาต่อกันที่ประเด็น กลยุทธ์และผลประโยชน์หลัก ฝ่ายกลยุทธ์และผลประโยชน์ที่มุ่งหวัง ไทยเจรจาทวิภาคีเน้นการควบคุมสถานการณ์ รักษาอธิปไตย ลดเงื่อนไขศาลโลก กัมพูชา ผลักดัน ICJ และใช้จีนหนุนหลัง ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย หรือโอกาสลงทุนจีน หรืออยากดำเนินรอยตามเคสก่อนที่เคยได้ผล กลับไปที่เขาพระวิหารครับ แล้วจะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มาเลเซียและอาเซียน สร้างภาพกลางเป็นผู้นำกระบวนการ ความน่าเชื่อถือ บทบาททางภูมิรัฐศาสตร์ สหรัฐ กดดันทางการค้าแลกหยุดยิง ยืนยันอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปดูเรื่องภาษีมหาโหดครับ ดันราคาทองไปสู่จักรวาล อาจดีในแง่นักลงทุน แต่ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนครับ กลับไปดูย้อนหลังเรื่องนี้จะเห็นชัด ทางนั้นคงไม่เห็นคลิปผม เอาเป็นว่ากรณีมหาอำนาจกลับไปดูประวัติศาสตร์ครับ การพึ่งพาคนอื่นเป็นหลักนำไปสู่อะไรบ้าง และเหตุใดในอาเซียนไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครในอดีต แต่คำว่าเมืองขึ้นในปัจจุบันอาจเปลี่ยนไปตามบริบทยุคสมัย คำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นสัจธรรมแท้ครับ ไม่เกี่ยวกับศาสนานะ อย่าเพิ่งทัวร์ลง ต่อให้ไม่มีศาสนาสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติย่อมดำเนินไป โทษครับ ตามข่าวมาหลายวันผมก็เริ่มไบโพล่า เดี๋ยวโมโห เดี๋ยวปลง <laughs> มาต่อกันที่จีน เสนอการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมือง ถึงเราจะมีอดีตร่วมกันตั้งแต่กาลเก่าก่อน แต่อย่าลืมนะครับว่าจีนผงาดมาเป็นคู่แข่งอเมริกาได้อย่างไร ครับ บทสรุปและดัชนีจับตา การประชุมครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการหยุดยิงฉุกเฉิน แต่เป็นเวทีสะท้อนสงครามอ้อมของอิทธิพลนานาชาติ และเกมภายในด้วยเงื่อนไขทางเศรษฐกิจการเมือง เส้นทางต่อไปควรเฝ้าดูว่า ทั้งสองฝ่ายจะยอมเซ็นฟอร์มหยุดยิงกว้าง หรือเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งไหม เงื่อนไขการค้าจากสหรัฐจะยืดเยื้อแค่ไหน กัมพูชาจะเดินหน้าฟ้อง ICJ ต่อ หรือยุติหลังการเจรจา อาเซียนจะออกมามาตรการเสริมเพื่อสร้างหลักประกันสันติภาพระยะยาวหรือไม่ การเคลื่อนไหวจะเป็นตัวชี้ชะตาสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างแท้จริง ไทยเราอยู่ตรงไหนในหมากเกมนี้ สวัสดีครับ